ขอเชิญดวงวิญญาณแห่งหญิงแก้วนี่มาตอบคำถามพวกเรา จะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชาย
บ่กูดัน โอ้ย มึงสีดันเฮ็ดหยัง เอาไหมเอาไหม เจ้าชื่อยี่หยัง
สวัสดีครับ ผมชื่อป่อง ผมอาศัยอยู่นำแม่สองคน พ่อของผมเสียชีวิตตั้งแต่ผมยังน้อย แม่ของผมเป็นคนใจดี ชอบช่วยเหลือผู้อื่นเมื่อมีโอกาส แม่ผมสอนผมเสมอว่า การทำบุญ การทำความดี บ่จำเป็นต้องไปเฮ็ดอยู่วัดดอก เฮ็ดกับคนรอบตัว เฮ็ดกับชุมชนที่เราอยู่ ถ้าคนส่วนใหญ่มักง่าย มีแต่คนทิ้งขยะ บ้านเมืองเราคงเต็มไปด้วยขยะ ทุกวันเสาร์อาทิตย์แม่จะพาผมไปผจญภัย พิทักษ์ความสะอาดในชุมชน เฮ็ดเท่าที่เราทำได้ บ่เป็นทุกข์ ทำแล้วมีความสุข เขาเอิ้นมันว่าการทำความดี แต่ผมก็สงสัยว่า แล้วแบบใดล่ะที่เอิ้นว่าความดีแท้แท้
ดีกว่า เดี๋ยวเธอถ่ายรูปให้เราหน่อยนะ เดี๋ยวจะอัพรูปลงเฟซอวดคนก่อนไป อ่ะนี่เธอเรามีของมาให้ พร้อมนะ ดูกล้อง
หนึ่งสองสาม
ไปลูกเข้าบ้านสกปรกอะไรก็ไม่รู้
แม่ เป็นหยังผู้ใหญ่ใจดีเวลาเขาเฮ็ดความดีกับเรา เขาต้องเครียดเราพร้อม
บ่เป็นหยังบักหล้าเอ้ย คนเราบ่คือกัน
แล้วแบบนั้นเขาเอิ้นว่าความดีบ่แม่
มันอยู่ที่เราจะมอง บักหล้าเอ้ย
มื้อนี้เป็นหยังวะ ตาข้างขวากระดิกเบิดมื้อเลย
ผู้เฒ่าบอกว่า ขวาลายใส่ดีจ้า บ่เป็นหยังดอก กูยังเด็กน้อยอยู่ มาตากูดีเด้ง
เฮ้ยมื้อนี้เราไปพิสูจน์ผีกันอีกบ่
ยังบ่เข็ดอีกติ
เฮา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 ไปเล่นน้ำน้ำกันดีกว่า
โดดเลยโดดเลย
สิข้ามไปไสยาย
ป้าป้าป้าตลับดามาจ้า
มาเดี๋ยวข่อยสิพาข้าม
จ้า ขอบใจจ้า เอาของได้ได้ในเฉยหลัง
ป้าป้าเห็นแม่ผมบ่
แม่มึงหลับไปแล้วได้ละล่ะ
แม่ แม่อยู่ไสแม่
แม่ แม่อยู่ไสบักหลาบ่มีหมู่บักหลาย้านบักหลาคิดฮอดแม่ อยากให้แม่กลับมาอยู่นำบักหลา
ป่อง หล้า แม่อยู่พี้
แม่อยู่ไสแม่ แม่ แม่ แม่ไปไสมาบักหลาตามหาทั้งวันก็บ่เห็น
แม่ก็อยู่นี่ล่ะ ป่องหล้า ถ้าแม่บ่อยู่แล้ว บักหล้าต้องอยู่ให้ได้เด้อ ทำความดีในแบบที่แม่สอน ถึงสิบ่มีไผเห็น แต่เราก็รู้ว่าเราเฮ็ดหยังอยู่ แม่ต้องไปแล้วเด้อล่ะ ป่อง
บ่ แม่ แม่ แม่อยู่ไสแม่
คำสอนของในหลวงรัชกาลที่เก้าตรัสไว้ว่า การปิดทองหลังพระนั้น คนส่วนใหญ่ปิดแต่ทองด้านหน้าพระบ่มีไผปิดด้านหลังพระ แล้วพระมันจะเป็นพระที่งดงามเต็มองค์ได้จั่งใดล่ะ ป่องเอ้ย